สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ ห้าร้อย จุดเมื่อคืนนี้ ขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดของบริษัทจดทะเบียน รวมทั้งการแสดงความเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดบวก สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นายราฟาเอล บอสติก ประธานเฟดสาขาแอตแลนตา และนายชาลส์ อีแวน ประธานเฟดสาขาชิคาโก ต่างก็สนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทั้งนี้ นายบอสติกกล่าวให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น บี ซี เมื่อวานนี้ว่า เฟดควรจะใช้ความระมัดระวังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และไม่ควรเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพราะอาจส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ ขณะที่นายอีแวนกล่าวในการประชุมที่นิวยอร์กว่า เฟดควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ครั้ง สู่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งต่ำกว่ากรอบที่ตลาดคาดการณ์ไว้ที่ระดับ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เขายังไม่เห็นความจำเป็นที่เฟดจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่านั้น ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะมีการขยายตัว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งในปี สองห้าหกห้า และ สองห้าหกหก โดยลดลงจากตัวเลขคาดการณ์ในเดือนมกราคมที่ระบุว่าเศรษฐกิจโลกจะมีการขยายตัว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า และ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหก และล่าสุดราคาหุ้น Netflix ร่วงลงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายนอกเวลาทำการที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กช่วงเช้านี้ หลังบริษัทเปิดเผยว่าจำนวนสมาชิกที่รับบริการ Netflix ทั่วโลกลดลง สองแสน รายในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองห้าหกห้า ซึ่งเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบกว่า สิบ ปี พร้อมกับคาดการณ์ว่าจำนวนสมาชิก Netflix อาจจะลดลงมากถึง สอง ล้านรายในไตรมาสสอง สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่าตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมสู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสาม ล้านยูนิต ส่วนทางนักวิเคราะห์ที่คาดการณ์ว่าจะลดลงสู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ห้า ล้านยูนิต จากระดับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดแปด ล้านยูนิต ในเดือนกุมภาพันธ์ ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงเมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นการปรับตัวลงมากที่สุดในรอบ สอง สัปดาห์ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้น รวมถึงความวิตกเกี่ยวกับสงครามในยูเครน และการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ทำให้นักลงทุนชะลอการเข้าซื้อหุ้น แต่หุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวขึ้นสวนทางตลาดแม้ราคาน้ำมันร่วงลงก็ตาม โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสติดลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนติดลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันติดลบ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวแบบผสมผสาน โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่ธนาคารกลางจีนให้คำมั่นว่าจะใช้มาตรการช่วยเหลือภาคธุรกิจและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการอ่อนค่าลงของสกุลเงินในหลายประเทศเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ ซึ่งช่วยหนุนกลุ่มส่งออก อย่างไรก็ตามยังได้รับปัจจัยกดดันจากความวิตกเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ระดับสูง และแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิปิดบวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงติดลบ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดบวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ติดลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐและการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด นอกจากนี้นักลงทุนยังเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ติดลบ ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้และปีหน้า ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจอาจส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันในตลาด สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุน โดยเริ่มทยอยเข้าซื้อหลังจากตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐปรับตัวลดลง ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวเป็นลักษณะ Buy on Dip เช่น กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว กองทุนเปิด Principal ซี เอส Tech A และกองทุนเปิด Aberdeen Listed Private Capital Fund และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ